ณ ปัจจุบันตอนนี้องค์การอนามัยโลกบอกว่ายังไม่ได้มีข้อสรุปที่ชัดเจน ตอนนี้ถ้ายังไม่มีคำตอบสุดท้ายตรงนั้นออกมา คำตอบที่เกิดขึ้นจากในทางการแพทย์ชัดเจนครับก็คือกลับไปที่กินร้อนช้อนกลางล้างมือทำความสะอาดพื้นผิวที่เรายึดหลักแค่นี้แหละครับแซลมอนถ้ามันดิบก็มีความเสี่ยงถ้าท่านต้องการได้กินดิบท่านก็ต้องล้างทำความสะอาดให้ดีถึงที่บ้านแล้วก็ต้องทำให้ดีจะไปกินในร้านค้าก็ต้องมั่นใจว่าร้านค้าที่ดูแลด้านนี้เขามีแบรนด์เขามีระบบของการดูแลสุขอนามัยตามที่กระทรวงสาธารณสุขหรือทางกรมอนามัยดูแลซึ่งเขาจะต้องรักษาชื่อเสียงของเขาถ้าท่านเชื่อมั่นในตรงนั้นท่านก็ยังบริโภคได้แต่ถ้าไม่เชื่อมั่นณช่วงเวลานี้ท่านก็ทำให้ปรุงสุกเท่านั้นเองกลับมาที่สุขอนามัยส่วนบุคคลส่วนตัวส่วนครอบครัวของท่านดูแลกันเองให้ดีๆนะครับ